الله أكبر الله أكبر.
ทริปเที่ยววันหยุดของทุกคนไม่เหมือนกัน แต่เราเชื่อว่าหนึ่งในจุดเช็คอินที่หลายๆคนต้องชะแวบเข้ามาในอนุความคิดก็คือทะเล อาฮ่าแล้วทะเลที่ไหนล่ะถึงจะตอบโจทย์หัวใจให้ฟินได้ ไม่ต้องคิดกันให้นาน ควานกันให้เยอะ ทริปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลย ไข่มุกอันดามัน ทะเลในฝันของคนทั้งโลก นั่นคือจังหวัดพังงา ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าทริปนี้แอดมินไม่ได้ไปเอง แต่ให้น้องสาวแสนน่ารักไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันแทนนะครับ จุดเช็คอินวันนี้เราเริ่มต้นที่วิสาหกิจชุมชนบ้านหินร่ม ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ซึ่งแอดมินบอกเลยว่าที่นี่มีการให้บริการนักท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ครั้งแรกที่ย่างก้าวเข้าไปเลย ไปดูซิสาวน้อยเรากำลังดูอะไรอยู่นะ อันแน่สาวน้อยเราเลือกไม่ถูกละสิจะไปทางไหนก่อนดี แต่เอ๊ะ
เขาตะปู เขาพิงกัน หรือว่าจะไปเกาะปันหยีดี อืม ถ้ำลอดก็สวย หรือว่าจะเป็นทะเลแหวก จะไปไหนดีนะ
แถวนี้น่าจะมีคนมาช่วยให้ข้อมูลสาวน้อยเรานะ นั่นยังไงล่ะ พูดไม่ทันขาดคำคุณลุงสุดหล่อมานั่นแล้ว
สวัสดีครับ ผมอาลีคำเชื้อเป็นคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่นี่นะครับผมคอยรับบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ร้านอาหารของเราวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ออคอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับและเราก็มีโฮมสเตย์ให้ด้วยนะครับถ้านะครับ ที่นี่เป็นธรรมชาติมากครับสวยงามนะครับแล้วชุมชนของวิสาหกิจชุมชนมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้งหมดเก้าเกาะนะครับคอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับการบริการของเราก็ไปด้วยเรือหัวโทงครับมีหลังคาพร้อมนะครับแล้วก็มีชูชีพพร้อมนะครับซึ่งคอย save ร่างกายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ต่อไปนะครับผมจะแนะนำเกาะนะครับของเราเกาะของเราทั้งหมดนะครับในโซนนี้นะครับก็มีทั้งหมดสิบเกาะนะครับ เกาะแรกก็คือ เกาะใกล้ๆนะครับเกาะใกล้ๆก็เราจะไปที่สุสานหอยก่อนนะครับสุสานหอยก็เป็น กรมทรัพยากรนะครับได้เข้ามาถวัดแล้วนะครับว่าสุสานหอยแห่งนี้นะครับพร้อมกับลายแทงไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ปีครับตรงนี้นะครับขึ้นไปศึกษาได้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นทะเลเวกนะครับต่อไปจะเป็นทะเลเวกนะครับ ทะเลเวกก็อยู่ที่ตรงนี้เองนะครับ แต่เราต้องไปตอนน้ำแห้งสักหน่อยนะครับตรงนี้สวยมากครับตะวันยืนนะครับตะวันส่งเลยครับชายหาด และเราก็เดินอยู่บนหาดตรงนี้นะครับถ่าย ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้สวยมากนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นไอแลนด์นะครับห้องไอแลนด์ก็จะมี เรือคายักนะครับคอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับในนี้ก็จะมีลากูนสวยนะครับป่าสวยในหุบเขานะครับเราจะถ่ายเซลฟี่อะไรก็ได้นะครับสวยมากจะจะกลับบ้านกลับมาเลยนะครับตรงนี้สวยมากนะครับต่อไปนะครับก็เป็นเกาะปันหยีนะครับปันหยีไอแลนด์ก็เป็นมุสลิมวิลเลจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่นี่นะครับ และก็มีจุดเด่นจุดขายตรงนี้ของเกาะปันหยีนะครับก็เป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำที่ออกทีวีนะครับตรงนี้เลยนะครับถ้าคิดจะไปเที่ยวนะครับโอเคครับตรงนี้ ก็จะมีชุมชนวิลเลจอยู่นะครับจะมีของตลาดกลางน้ำอะไรแบบนี้ครับตรงนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นถ้ำลอดนะครับทางผ่านที่จะไปเกาะปันหยีนะครับตรงนี้ก็จะมีเรือคายักคอยบริการนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับคนที่พายเรือคายักนะครับจะลงเรือคายักแล้วก็จะมีคนพายเรือคายักให้นะครับแล้วเราก็ถ่ายภาพถ่ายอะไรไปนะครับจะผ่านถ้ำลอดตรงนี้ไปทะลุฝั่งนู้นนะครับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นธรรมชาติที่สวยมากนะครับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับก็เป็นเขาตาปูนะครับหรือเจมบอนนะครับหรือเจมบอนนะครับตรงนี้เป็นสถานที่โด่งดังของจังหวัดพังงาครับเป็นโลโก้ของจังหวัดพังงาเลยนะครับจะมีนักแสดงหนังฮอลลีวูดนะครับมาแสดงหนังเรื่องเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือภาพยนตร์ไทยอีกหลายเรื่องนะครับตรงนี้นะครับ ดารงดาราที่ลงมาจากกรุงเทพนะครับเขาก็จะมาเที่ยวกันที่นี่นะครับเขาจะมาเที่ยวกันที่นี่ครับ ถ่ายภาพได้สวยมากตรงนี้นะครับต่อไปนะครับที่หน้าภูเขาแจมบอนนะครับก็จะเป็น เขาพิงกันก็อยู่โซนเดียวกันเลยนะครับอยู่โซนเดียวกันเลยนะครับจะมี ภูเขาสองลูกพิงกันอยู่แบบนี้นะครับก็สวยมากตรงนี้นะครับก็อยู่ที่เจมบอนเหมือนกันนะครับต่อไปธรรมชาติธรรมานะครับ ให้มีเอ่งน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ที่เกาะสะอั้งเลยนะครับ ก็จะมีภาพแบบนี้นะครับ ให้เราดูนะครับ ธรรมชาติธรรมาครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นถ้ำแก้วนะครับถ้ำแก้วก็จะมีแสงระยิบระยับอยู่ที่ฝาผนังถ้ำแล้วก็จะมีหินหกหินร้อยให้เราดูนะครับ สวยมากตรงนี้ว่ากระทบแสงไฟก็จะมีเหมือนกับประกายเพชรอะไรสวยมากนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีของแถมให้เราดูหน่อยนึงนะครับ ก็ไอศกรีมช็อกโกแลตครับที่ธรรมชาติทำมานะครับ สวยจริงๆครับตรงนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นเกาะที่สิบนะครับเกาะที่สิบก็จะเป็นหาดทรายยาวนะครับ ยาวนะครับ เรา จะไปพักผ่อนหรือจะขึ้นไป นั่งรับประทานอาหารอะไรนะครับ หรือพักผ่อนสักนิดนะครับ หรือจะเล่นน้ำสักหน่อยชายหาดนะครับ ก็ตรงนี้บริการได้นะครับให้กับ
สุราสุราสุราแคบแคบไปไปไปในอำเภอแม่มดไปไปไป
โอเคสวยไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่คือน้องๆเยาวชนที่นี่นะครับ คอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเราจะนั่งเรือหางยาวแล้วไปเที่ยวเกาะกันครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาพี่มาชมการท่องเที่ยวการเรียนรู้ทางธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของชุมชนเรา เรารับรองว่าพี่จะติดใจจนไม่อยากกลับเลยค่ะ
ข้อมูลแน่นคนพาแว้นก็พร้อม รอไร ตามพวกเขาไปยนต์ชมแหล่ง unseen ของหินร่มและลงเลพังงากันเลย จุดเช็คอินท่องเที่ยวยนต์โฉมความเป็นอยู่ของคนพังงานั้นมีมากมายเหลือเกิน ที่คุณลุงอารีและน้องๆเยาวชนจะพาไปเที่ยวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความงาม อันดามันที่คนหินร่มอยากนำเสนอมาก เริ่มลงเรือสู่อ่าวพังงาสองข้างทางเราก็จะได้สัมผัสกับความร่มรื่นเย็นสบาย จากความเขียวชอุ่มของป่าชายเลน ป่าโกงกางที่ยังคงสภาพความสมบูรณ์เอาไว้รอการมาเยือนของนักท่องเที่ยวกันนะครับ ล่องเรือชมป่าท้าลมเลมาเรื่อยๆ น้องๆไกด์สาวน้อยของเราบอกว่า ไม่รอช้าจะพาพี่สาวไปยนที่เที่ยวยอดฮิตของพังงากันก่อนเลย นั่นก็คือเขาตะปู หรือเขาตาปู หรือที่หลายคนเคยได้ยินในชื่อเขาเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นแหละ ก็ที่เรียกว่าเขาเจมส์บอนด์นั้น คุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนมีกองถ่ายภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากต่างประเทศมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดกันที่นี่ และคำนิยามที่ว่าไข่มุกอันดามันก็จุดประกายจากตรงนี้เองเช่นกันด้วย ระหว่างที่ยนโฉมความงดงามของเขาตะปู เสียบลงพื้นน้ำอยู่นั้นใกล้ๆกัน เราก็จะสังเกตแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกที่ก็คือเขาพิงกัน เขาพิงกันเป็นภูเขาที่มีลักษณะเป็นภูเขาสองลูก ที่แนบยึดติดกันเป็นแนว เส้นตรงจากยอดเขาสู่ตีนเขา สันนิษฐานว่าในอดีตการคาดว่าจะเป็นภูเขาลูกเดียวกัน แต่ได้ถูกฟ้าผ่า หรือถูกสายฟ้าฟาดอย่างปราณีตจนแยกภูเขาดังกล่าวออกเป็นสองลูก ที่แนบชิดติดกันหรือพิงกัน หรืออาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ภูเขาดังกล่าวเกิดรอยร้าวหรือปลีแยกเป็นสองส่วน จนถูกเรียกว่าเขาพิงกัน ว้าว แค่ภูเขารูปทรงแปลกๆ ก็นั่งชมทั้งวันแล้ว สาวน้อยเราเดินทางไปต่อ ยังเหลืออีกหลายจุดที่น่าชม น้องๆไกด์ตัวน้อยบอก หลังจากชมความมหัศจรรย์และงดงามของพระเอกอ่าวพังงาแล้ว ทั้งคุณลุงและสองสาวน้อย ก็พาเราล่องนาวาไป ทักทายสายหมอกหยอกเขากลางเลอีกที่ แต่คราวนี้เป็นถ้ำกันนะครับทุกคน ถ้ำแรกเลยคือถ้ำแก้วครับ ถ้ำแก้วเป็นถ้ำที่อยู่ในพื้นที่ของเกาะลานาแค่ย่างกรายเข้ามาในถ้ำเราก็เห็นความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์เอาไว้ ทั้งหินงอกหินย้อยที่เมื่อยามต้องแสงสว่างก็จะเปล่งประกายแสงระยิบระยับ จับตาพาหลงมนกันเลยทีเดียว ถ้ำแก้วยังมีแอ่งน้ำตกขนาดเล็กเป็นที่อยู่อาศัยของนกนางแอ่นอีกด้วยนะครับ หลังชมความระยิบระยับกับแก้วหินกันแล้ว เราก็แจวเอ้ย ล่องเรือกันอีกถ้ำก็คือถ้ำระยะ ซึ่งเป็นถ้ำหินปูนที่มีความสงบเยือกเย็นอย่างมากที่นี่น่าจะเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความเงียบสงบนะครับ ไม่น่าเข้ากับลูกสาวน้อยของเราเท่าไหร่นะ แอดมินว่า ทริปนี้ต้องบอกว่าสงสารสาวน้อยและทีมงานนิดๆ เพราะดันไปเจอฝนเข้าให้ช่างเหมือนที่เขาว่าไว้จริงๆ คือ ดินแดนแห่งนี้มีอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่หลายคนบอกว่า สาวพังงาฟ้าภูเก็ตเชื่อไม่ได้ ส่วนหนึ่งคงหมายถึงฟ้าฝนที่นี่นึกอยากจะตกก็ตก อยากร้อนก็ร้อนห่างกันแค่เกาะกั้นเท่านั้นเองหลังเที่ยวถ้ำจนหนำใจแล้วทีมงานไกด์สาวน้อยก็พาเรากันมาต่อที่ไฮไลท์ของบ้านหินร่มกันนะครับ แต่อย่างว่าแหละเสียดายฝนตกเลยได้ชมบรรยากาศนิดนึงของที่นี่เลยก็คือทะเลแหวก ทะเลแหวกคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกิดจากน้ำขึ้นน้ำลง บริเวณเกาะนุ้ยเป็นเกาะเล็กๆใกล้กับหมู่บ้านหินร่ม อยู่ทางทิศตะวันออกประมาณ สองกิโลเมตร น้ำขึ้นจะเป็นเกาะเล็กๆ มีน้ำขึ้นและน้ำลงวันละสองครั้ง และวันที่น้ำขึ้นไม่ลงอยู่ห้าวัน ชาวบ้านเรียกว่าน้ำตาย ซึ่งเวลาน้ำขึ้นน้ำลงน้ำจะไหลไปกระทบกับเวิ้งอ่าวทางทิศตะวันตก และพัดอัตกรดินและทรายเปลือกหอยนานาชนิดมารวมกันเป็นสันหาดยาวคดเคี้ยวเป็นรูปตัวเอสกว่าครึ่งกิโลเมตร หน้ากว้างประมาณ สอง เมตร เรียกว่าทะเลแหวก ทำให้ยามน้ำลงจะสวยงามมาก ผลัดจากทะเลแหวกคุณลุงและน้องๆก็พาสาวน้อยเรามาดูสุสานหอย ว่ากันว่ามีอายุกว่า ห้าพัน ปีเชียวนะ ที่สุสานหอยที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์เมื่อพันกว่าปี และเต็มไปด้วยหอยที่ทับถมกันอยู่เป็นภูเขา และยังค้นพบซากกระดูกของมนุษย์อีกด้วย ลุยน้ำข้ามเกาะกันทั้งวัน ทีมงานก็พาเรากลับมาเที่ยวชมวิถีชีวิตของชุมชนบ้านหินร่มกันต่อนะครับ เผื่อได้อาหารทะเลสดๆกลับบ้าน ที่ชุมชนบ้านหินร่มนอกจากจะมีเอกลักษณ์น่าอยู่แล้ว ก็ยังมีทุกสิ่งให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสจนไม่อยากกลับกันเลย ที่นี่เขารวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อาชีพหลักก็จะเป็นการทำประมงหากุ้งหอยปูปลา และของทะเลอื่นๆมาจำหน่ายในชุมชนแก่นักท่องเที่ยวและคนทั่วไป รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งเรือพาเที่ยวที่พักโฮมสเตย์และจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น ที่พวกเขารวมกลุ่มกันผลิตขึ้นมาเองจากภูมิปัญญาชาวบ้าน เรียกได้ว่ามาเที่ยวที่นี่ยังไงก็ไม่อยากกลับ เหมือนที่ไกด์สาวน้อยเราพูดเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกจริงๆเลยนะครับ
เวลาเราทามันก็ไม่
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันก็จะเสื่อมแล้วเราก็ต้องไปทำ